สวัสดีครับ Special Report วันนี้เรายังอยู่กันที่ Glasstech ยังอยู่กับคุณวีนเหมือนเดิม
ครับผม
วันนี้จะมาคุยเรื่องกระจกรถยนต์ จะให้คุณวีนอธิบายหน่อยว่าตอนนี้กระจกรถยนต์ในปัจจุบันเนี่ยมีกี่ประเภท
ครับในปัจจุบันมีสองประเภทนะครับ
ครับ ครับผม
ครับประเภทแรกก็คือกระจกที่เขาเรียกว่า temper คือกระจกชั้นเดียว
temper กระจกชั้นเดียวครับผม
ครับผมอย่างประเภทที่สองคือกระจกเอ่อลามิเนต
ลามิเนต
ที่เรียกว่านิรภัยสองชั้น
อ๋อนิรภัยสองชั้น
ครับผม
ซึ่งตัวนี้คือ
อ่าถ้าตัวนี้คือสังเกตจากการ
ครับ
ดูดูได้จากเป็นกระจกแผ่นเดียวนะครับเพราะว่าจะแล้วตรงนี้จะมี
อ่าฮะ ครับ
เขียนว่า temper
จอ จะมีเขียนว่า temper ตรงนี้คือกระจกชั้นเดียวครับผม
ใช่ครับไอ้นี่ ชั้นเดียวใช่ครับ
กระจกชั้นเดียวอะฮะ
ครับ
อันนี้คือกระจก
อ่าอ่าแบบนี้คือกระจกนิรภัยสองชั้นหรือลามิเนต
นิรภัยสองอ๋อลามิเนตวิธีการสังเกตง่ายๆคือ
ครับวิธี วิธีการสังเกตง่ายคือสังเกตความหนาของกระจก
ความหนาของกระจกครับ
ครับเพราะว่ามันมีกระจกสองแผ่นนะครับแล้วก็มีเยื่ออยู่ตรงกลางนั่นเอง
เยื่ออยู่ตรงกลาง
ใช่ครับอยู่ตรงกลางกระจกเลย
อ๋อทีนี้มาเรื่องถึงคุณสมบัติของกระจก
ครับ
ระหว่างกระจก ลามิเนตกับกระจก temper
ครับ
อย่างเงี้ยอยากให้คุณเวียนอธิบายหน่อยว่าคุณสมบัติแตกต่างกันยังไงบ้างครับ
ใช่ครับก็สังเกตได้จากลักษณะในการแตก
ครับ
นะครับเพราะว่าถ้าเป็นกระจกชั้นเดียวเนี่ยลักษณะการแตกมันก็จะเป็นลักษณะเป็นเม็ดข้าวโพด
ครับ อ๋อ
อันตรายมากครับ
อ่าฮะ
ลองนึกดูถ้าแผ่นนี้นะครับไม่มีฟิล์มกระจกรถกระจกตรงเนี้ยมันก็จะเข้ารถเราพุ่งเข้าหาตัวเรา
ครับ อ๋อ
ใช่ครับนี่ก็คือ
โหน่ากลัวนะเนี่ย
ไม่ปลอดภัย
อ่าฮะนี่คือกระจกแบบ temper
ใช่ครับผม
ก็จะเป็นเม็ดเม็ดอย่างนี้เลย
เป็นเม็ดๆอย่างนี้เลย
ถ้าไม่มีฟิล์มเนี่ยคือคือก็คือเป็นเม็ดอย่างนี้เลยอ๋อแต่ถ้าเป็น
ก็คือเข้าเลย
แต่ถ้าเป็นลามิเนตเป็นกระจกสองชั้น
ครับ
ถ้าแตกก็จะเป็นรอยแบบนี้
ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับตรงนี้จะเป็นลายรอยจุดเป็น
อือฮึ
ลักษณะการแตกของกระจกลามิเนตซึ่งเป็นกระจกนิรภัย
อืมครับผม
ครับมันก็เลยเหมาะสำหรับการติดกระจกด้านหน้า
อ่าฮะ
ครับการแตกของมันก็คือว่าแตกลักษณะเป็นจุดหรือเป็นวิ่งเป็นเส้น
อืม อ่า
แต่ว่าก็สามารถที่จะใช้งานได้ต่อ
ใช้งานได้ต่อ
ครับผม
อย่างเมื่อกี้กระจก temper เนี่ยถ้าแตกแล้วก็จะเป็นเม็ดเม็ดเม็ดวิ่งทั่วหมดเลยถ้า
งานเข้าเลยพี่
ถ้าไม่มีฟิล์มก็จะแบบพุ่งเข้ามาอย่างนี้เลยแต่ถ้าอันเนี้ยถ้า
ใช่ครับ
กระจกแบบลามิเนตถ้าแตกแล้วก็ยังยังสามารถใช้งานได้อยู่
ใช่ยัง
งั้น เทพขอลองพิสูจน์ได้ไหมครับ ว่าถ้า ทุบไปแล้วเนี่ยมันจะไม่เป็นเม็ด
ครับพิสูจน์ไงพี่
ก็เอาค้อนมาทุบเลย
อ่ะโอเคเอาเลยครับพี่
นะ โอเคผมผมเตรียมค้อนมาแล้วล่ะอ่ะทีนี้ เรามาดูกัน ว่ากระจกลามิเนตสองชั้นเวลาทุบแล้วเนี่ย มันจะเป็นยังไงเราเราทุบเราตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ
ครับผม
หนึ่งสองสาม
แตกไหมครับ
ไม่แตกครับ
แตกครับแต่ไม่ร่วงครับพี่
แต่ โอ้ยนี่ วิ่งขนาดนี้เลยเนี่ยอ๋อนี่คือข้อดีของกระจกสองชั้นแสดงว่าสมมุติถ้าเราวิ่งไปแล้วเจอในกรณีของพวกแก๊งแก๊งปลาหิน
ครับผม
หรืออะไรแบบนี้ถ้าเป็นกระจกบานหน้า
ครับ
ที่ที่ที่เป็นกระจกสองชั้นเนี่ย มีสิทธิ์
ช่วยได้ระดับหนึ่ง
ระดับหนึ่ง
เยอะเลยทีเดียว
เยอะเลยทีเดียว
แล้วถ้าบวกกับมีฟิล์มติดเข้าไปด้วยก็จะยิ่ง safety เข้าไป
อ๋อ อ่าฮะโอเคงั้นวันนี้เราจบเรื่อง
อีกครับ
กระจกกันแต่เพียงเท่านี้
ครับ
นะแล้ว ตอนต่อไปเราจะไปคุยกันถึงเรื่องอะไรให้ผู้ชมติดตามดูกันอีกทีแล้วกันวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ